เมื่อตัวแทนเด็กไทยอย่างยอร์ช ยงศิลป์ วงศ์พนิตนนท์ หรือที่รู้จักกันในนาม วันเฉลิม ลูกชายแม่ลำยองจากละครทองเนื้อเก้า ออกมาโพสต์ ไอ จี สตอรี่ เล่นเอาแฟนๆต่างใจหายโดย เนื้อหาข้อความเป็นภาษาอังกฤษ แปลเป็นไทยว่าผมเสียใจอย่างยิ่งที่จะบอกทุกคนว่า โปรเจกต์ได้สิ้นสุดลงแล้ว และผมอยากขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเรา ขอบคุณที่มอบความทรงจำที่ดีให้กับพวกเรามากมาย หลังจากนี้ไม่ว่าพวกเราจะทำอะไร หรือเลือกเดินไปในทางไหน ผมหวังว่าทุกคนจะยังสนับสนุนพวกเราอยู่เสมอเหมือนเดิมนะครับ รักทุกคนครับ และในขณะที่ในทวิตเตอร์มีการแชร์ภาพที่อ้างว่าเป็นยอดเดินทางกลับเมืองไทย จนเป็นที่ถกเถียงกันว่าจะได้เดบิวต์หรือไม่ ก่อนหน้านี้ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมผลิตคอนเทนต์ของ Trainee เอ ได้มีการประกาศปิดโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาในเกาหลี โดยไม่มีการให้เหตุผลหรือคำชี้แจงใดๆทำเอาแฟนคลับหัวหมุน ว่าการทำแบบนี้มันแปลว่าอะไร แต่งานนี้ก็ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดว่าตกลงแล้วเป็นการยุบโปรเจกต์เพื่อเตรียมเดบิวต์ หรือว่าเป็นการยุติทุกอย่างแบบพับโครงการไปเลย ซึ่งถ้าเป็นอย่างหลังก็คงเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากเลยทีเดียว